คุยฟุ้งเรื่องเกม วันนี้เราจะพาย้อนกลับไปปี 1986 ค่าย Konami ได้สร้างเกมชูตติ้งที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์เกมอาเขตก่อนจะถูกพอร์ตลง Famicom อย่างสมบูรณ์ เกมนั้นคือ Gradius หนึ่งในเกมยิงด้านข้างที่ถูกยกให้เป็นรากฐานของเกมชูตติ้งสมัยใหม่ ผู้เล่นรับบทเป็นนักบินประจำยานรบในตำนานชื่อ Vic Viper ยานหนึ่งเดียวที่ถูกส่งไปปกป้องดาวแม่ Gradius จากการบุกของกองทัพเอเลี่ยนจักรวาลที่เรียกว่า Bacterion เอกลักษณ์สำคัญของ Gradius อยู่ที่ระบบอัปเกรดแบบ Power Gauge ผู้เล่นจะเก็บไอเทมเพื่อค่อยๆ เลื่อนแถบ Power และเลือกอัปเกรดได้ตามสถานการณ์ เช่น Speed Up Missile Double Shot Laser Option และ Shield ระบบนี้ถือเป็นนวัตกรรมใหม่ของยุค 80 และถูกยืนยันว่าเป็นของดั้งเดิมจากเวอร์ชันอาร์เคดและ Famicom ฉากต่างๆ ในเกมถูกออกแบบอย่างประณีต เริ่มจากภูเขาไฟยิงลาวา กำแพงหินที่ขยับปิดหนีบ ไปจนถึงเขาวงกตออร์แกนิก เขตฐานทัพ และดวงดาวลึกลับ ทั้งหมดนี้คือด่านในเกมต้นฉบับที่แฟนๆ ยุค Famicom จำขึ้นใจ และถ้าพูดถึง Gradius ไม่มีใครลืมบอสโมอาย รูปปั้นหัวมนุษย์แห่งอีสเตอร์ ที่ยิงวงแหวนพลังใส่ผู้เล่นไม่หยุด โมอายกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำซีรีส์ จุดเด่นอีกข้อของเกมนี้คือ ความยาก Gradius ไม่ได้ยากเพราะศัตรูเยอะ แต่ยากเพราะทุกอย่างเป็นกับดัก แค่ชนกำแพงนิดเดียวก็จบ เสียออปชันและ Recover แทบไม่ได้ และนี่คือเหตุผลที่เกมถูกยกให้เป็นครูใหญ่ของเกมชูตติ้งแนวเทคนิค เพลงประกอบในเกมแต่งโดยมิกิ ฮิงาชิโนะ คอนดักเตอร์หญิงแห่งยุคทองของ Konami ทำนองที่เต็มไปด้วยความเร่งด่วน ลึกลับ และฮีโร่ กลายเป็นซาวด์ระดับตำนานที่ยังถูกนำไปรีมิกซ์ในงานเกมของ Konami มาถึงทุกวันนี้ Gradius 1986 ไม่ใช่แค่เกมยิงธรรมดา แต่มันคือแบบเรียนของเกมชูตติ้ง สร้างมาตรฐานให้ทั้งสายแนว ทั้งระบบอัปเกรด ด่านบอส และความยากแบบแฟร์ๆที่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่าทุกความผิดพลาดคือความผิดของเราเอง ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดติดตามไว้เรามาฟุ้งเรื่องเกมเก่ากันอีกนะครับ